เอา อยู่ในศพว่ะ เฮ้ยที่มันยิง
หากเพื่อนๆกำลังมองหาเพจเติมเงิน PUBG Mobile ยู ซี ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำ Reload Game นะครับ เติมเร็วเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับผม อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกอย่างมากมาย ซึ่งจะราคาถูกกว่าที่เราเติมปกติอีกแล้วนะครับ วิธีเติมก็ง่ายๆ ก็เพียงแค่ Copy ไอ ดี หรือชื่อของเราส่งไปที่เพจ Facebook Reload Game นะครับ หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ Reload Game ก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอฝากบริการเติมเงิน Reload Game เอาไว้ด้วยนะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Reload เติมไม่อั้นอย่างแน่นอนครับ โอ้ยเราคุยกันสองคนเองเหรอ โอ้โห ไม่สนุกเลยอะ สองคนไปไหนเนี่ย ผมต้องการเพื่อนคุยด้วยนะ
มีคนลงแบบครับ
กำน้องไม่ตามอาจารย์เลนครับอุ๊ย
มันก็พอฟังเสียง รู้ว่า
อุ๊ย
ไกลๆไม่ค่อยได้ยินฮะ
ยิงใครอ่ะ เอ้า มีคนจริงอ่ะเพื่อน
เอาเพื่อน
โอ้โห
จิบหายแม่งลาก
โอ้เดเดแจ็คเดแจ็คเดแจ็คไปแล้วเดแจ็ค มันอยู่หลังนะฮะ
ยัดเดียวเราอะ
Enemies ahead!
ไม่ยอมไหมเนี่ย
ไม่ยอม จังหวะนี้เราไม่ยอม เราต้องแก้แค้นให้เพื่อน
เบอร์สี่อยู่ตรงไหนมาร์กอะ
ในโกดังครับ ในโกดังที่เบอร์สี่เข้าไปเลย ผมเห็นอยู่เมื่อกี้ มันอยู่ด้านหลังนะ ด้านหลัง โอ้โห
ตายเลย
มาตัวเดียวเหรอ ห้าวอ่ะเนี่ย
ได้มา เอาเบอร์สี่
โหแท้
มีครับ มี buggy มี buggy มันเปลี่ยนเอารถ
ขี่มา
โอ้ยยมยิงไม่ตาย
ขี่รอเลยอะ
โอ้โห กระสุนไม่มีแม็กดำ ยิงไม่ตายเลย มันขึ้นรถตู้ไปแล้ว มันอยู่ทาง <coughs> สนามมวย
Enemies ahead!
ทางสนามมวยอ่ะ
เรามวยลุมพินีป่ะครับ
ใช่ครับ ที่ติดโควิด ติดโควิดปะ สนามมวยลุมพินีเนี่ย
ไม่แน่ มันติดโควิดเปล่าถามมาหน่อยดิ
<laughs> ไม่ ไม่รอด แต่มันมา
แล้วเราจะ
ไป
คนเดียวนะ
ลงไงทีเนี้ยขึ้น
แล้วเหรอ
เมื่อกี้มันมาคนเดียว
มาได้ลงไม่ได้อะ
ผมอยากเป็นเด็กแว้นอะ
เลย
อืม
แล้วสุดเลย
แล้วผมจะไปตายให้ดู โอ้ย โอ้ไม่นะ
เย็น อะไร
อ๋อเนี่ยมันมาจอดนี่แน่เลยอีรถเมื่อกี้
มันขึ้นขึ้นบนเขาอ่ะมันน่าจะขึ้นไปเล่นบนเขาเมื่อกี้เสียงูยิงมาไกลอยู่
ยูฮ
บนเขาแหละเพื่อนระวัง
ผมตายก็ปล่อยผมเลย อุ้ยคุณเข่าจริงว่ะเอ้ย ใครตกเข่าตายวะ เฮ้ย ฮัลโหล
มันโดดเลย
ใครตายใครตาย
เฮ้ยขึ้นไปไงวะ อุ้ย เฮ้ย กลัว ผมกลัว กลัวก็ยังจะ
มันขับรถขึ้นได้นะบนเขาผมว่า
กลัวก็ยังจะมานะเนี่ยผมเนี่ย เฮ้ยผมอยากได้คาจาก
มันไปจอดบนเขา
ผมอยากได้คาจากคุณจังเลย เอ๊ะเอ๊ะ
แม็กดำเยอะแยะนะครับแม็กดำ
อันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ย เฮ้ยมองไม่เห็นวะ นี่คุณคุณคุณยิงเล่นเหรอครับ ผมจะตามล่าฆ่ามัน หวัดดี
เนี่ยศพนี่มีขาเพื่อนเมา
เฮียมองไม่เห็น
มีคานะเอาคาเปล่าครับ
ศพนี้มีคา
Marked an enemy's death crate. Watch out!
คาแล้วก็มีโฟ
Watch out!
เมา
ผมอยากใช้คาสองอันอ่ะมันแบกไม่ได้
เมาอยู่ในอยู่ในศพว่ะ
เอ๊ะตายไปดีครับทำเป็นวิ่งซิกแซกทำเป็นวิ่งซิกแซกก่อน
ตีมีกระสุนเขียวอยู่นะเอาว่า คาเอฟโฟด้วยเนี่ย ข้างหน้ามี
前方に敵がいるよ。
Okay.
ใต้เมืองเนี่ยเหรอ
ในบ้านมีเหรอ
เนี่ยในเมืองในเมือง นี่ไงขี่รถแล้ว
前方に敵がいるよ。
ก็ไปดีครับโอ้โหโอ้ยเตียงกา
Watch out!
ไปทางขวาแล้ว
หนีแล้วหนีแล้ว
วิวิมีมีมี
ในเมืองมีในเมืองมี เดี๋ยวเอารถ
เฮ้ยทำไมไม่ตายวะเกิน
บนบ้านเปล่า
ข้างล่าง ตรงเนี้ย
Enemies ahead!
เจ็บมากเจ็บมากอ้อมไปยิงได้นะเบอร์สองอะ เจ็บจุดสุด
ยังไม่รู้จุดเลย
เฮ้ยมีขวาอีกเว้ย ระวังนะเบอร์สี่มีข้างบนบ้านเบอร์สี่ ขวาขวา แป๊บนึงใจเย็นนะหลบก่อน
Okay.
ยังไม่เห็นสักตัว
อยู่บนอยู่ไอ้บนไอ้บนบ้านเฮ้ยมันมาใกล้ๆแล้ว
Thank you.
เบอร์สอง
มาไหนอะ
ข้างแถวๆข้างซ้ายผมนะ ระวังนะผมยิงมันล่วงไปหนึ่งอยู่บนไอ้เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะไอ้โดมข้างบนอ่ะ
ทำแล้ว
เนี่ยไอ้ตรงสโมกอ่ะเห็นข้างบนนั้นปะ ข้างบนบ้านสโมกอ่ะ
Enemies ahead!
โอเค เคลียร์
มันชุบแล้วมันชุบแล้ว
อยู่บนบ้านเพื่อน
โหลดลงมาแล้วได้ยินนะ
ตกลงมาแล้ว
ผมจะปาระเบิดขึ้นไป โดนระเบิดผมแล้วโดนระเบิดผมแล้วขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
น็อกหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวผมปาระเบิดเข้าไปอีกมันลงล่างหนึ่ง เอ้ยเอ้ยกูใช้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไประวังระเบิดผมระวังระเบิดผมเอาไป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 ตูม
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมถอยเบอร์สี่
คือเมื่อ
กินมันวิ่งสวนกับเบอร์
เมื่อกี้ผมไม่ได้ชักปืนเว้ยผมปล่อยเว้ยโคตรฮาเลย เฮ้ย
ทำได้น่าทำได้น่ารักเลย
คือผมปาระเบิดค้างอยู่อะเมื่อกี้ เอาออกไม่ทันปล่อยแม่ง
พูดน่ารักเลยโอ้โห เต็มเต็มตีน
I'm sorry I'm sorry ลืมไปว่าอีกปืน
นอนดินซะ
ผม
หนึ่งถือคา
หาตะโขบก่อน
อย่างฮะอย่างบ้าไปเลย มีสโคปสามข้างบนครับ
ไอ้มีตัวมีตัวตัวมา
前方に敵がいるよ。
สายเสือกมา
มีตัวเสือกมาเหรอตัวไหน
โดนเอฟสองสี่นัดเดียวไม่ร่วง
Watch out!
อยู่หลังๆเลยแม่งโดน เอฟ สองสี่นัดเดียวไม่ร่วง
มันใช้โปรปะเนี่ย มันใช้โปรปะเนี่ย
ยัดดิอะไรผมมาแล้วร้อนหน่อย
ฆ่าเพื่อนเฉย เรื่องฆ่าเพื่อนต้องให้บอกนะครับ
น็อกน็อก
ผมถนัดครับ <laughs> มีกี่ตัว
มันเห็นตัวเดียวอ่ะไม่รู้ว่าเพื่อนมา
ซ้ำใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่สาม เออเว
เฮ้ยมีมีมี
Enemies ahead!
บ้านโน้นบ้านโน้นบ้านโน้นข้างบนข้างบนสองเอ้ยสองตัวเลย สองสามตัว เจ็บมากเจ็บมาก เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
เจ็บจริงๆนะ
เอาเปล่า
เอาดิรออะไรผมมาแล้ว
ลงอีกแล้ว
มายัดแล้วผมมาไปขึ้นเลยเราอะ
ผมจะระเบิดขึ้นไปก่อนนะ เบอร์สี่
ระเบิดก่อนระเบิดก่อน
เบอร์สี่ระวังนะลูก <laughs> ไม่ไม่มีซ้ำสองนะ โดนโดน
น็อกน็อก
สวย
น็อกหนึ่งไปไปไป
เฮ้ยระเบิดระเบิดระวังระเบิด Let's go let's go เฮ้ยมันลงมามันลงมาด้านหลังเบอร์สี่เบอร์สองเอ้ยเบอร์สองมันอยู่ด้านหลังคุณ
ลงลง ลงมาแล้วตรง
มันก็ เฮ้ยขอเติมเลือดก่อนไม่มีเลือด
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอเฮ้ยมีรอยเท้าอยู่หมดอะไรกันเล่าเฮ้ยใครยิงผมทำไมเบอร์สี่เฮ้ยข้างล่างลงมาแล้ว โอ้เบอร์สี่ยิงผม <laughs> ผมตกใจเลย
ไหนอะ
โอ้ย
อะ
เด็ดค้างเด็ดค้างขำใช่ไหม
โอ้โห
โอ้โห
วิ่งขึ้นแม่งโดดลงเยี่ยรู้ดีไป
แหมเลยยิงกันเอง
แม่งโดดกันตึ๊กตึ๊กตึ๊กอะไรกันเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันเป็นนินจาเหรอวะฮะ
กูสาดวิ่งขึ้นแม่งบนแม่งโดดลงมาเฉย
เออมันทรงฉลาดไอ้พวกนี้นี่
มา
โอ้ย
ไม่อยากพูดใช่ไหม
ไป
ไม่อยากพูดใช่ไหม
เล่นบนเขาเดี๋ยวเรา
ระเบิดเมื่อกี้ไม่อยากพูดเลยใช่ไหม
อย่าพูดเลย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเป็นตัวถ่วงให้
พอแล้วมั้งเราอยากเล่นสไน หาจุดเล่นสไนดีกว่า
ยิงกันเองซะเลย
เนี่ยผมเดินเนี่ย
นี่มันเหมือนระเบิดชัดๆเลยพี่เค
บนเขานี่เลยเนี่ย
เอออย่างสวยอะตรงนี้แหละอืม
อย่างที่ ตอนนี้แหละ เสียวข้างหลังว่ะ
เออนั่นดิลงจัดเลยด้านหลังอะ เฮ้ยข้างหน้าเต็มเลย
Enemies ahead!
อุ้ยบนเขาอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันกระโดดหนีไปว่ะ
เฮ้ยนี่มันยิงแล้ว ตามมาตามมา
ไหนไหน ตายตาย
ใกล้เราเนี่ยข้างหน้าเลย
前方に敵がいるよ。
ตายแล้วตายแล้ว เหมือนจะหมดแล้วนะ หรือเปล่า
ยังไม่หมดดิตีนั้นไม่หมด
ก็ตีนั้นผมยิงน็อกไปอะผมได้คิวไปเมื่อกี้
前方に敵がいるよ。
วิ่งลงบ้านวิ่งลงบ้าน
เอายังอยู่เหรอตรงบ้านเหรอ
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง ใช่ใช่
อยู่อยู่อยู่นี่อยู่อยู่ผมผมได้ซ้ำอยู่ตัวหนึ่งได้ยิงถูกแล้วตัวหนึ่ง มันไม่ตาย
ระวังหลังนะ
มาสิครับ
เสียวหลังวะ อยากได้คูณแปด
โอ้ทำไมมันเหลือเยอะจัง
นั่นดิ ทุกคนมันต้องมา
ไอ้ดอกตกอ่ะ
Marked a location.
ยิง flare ดีปะล่ะยิง flare ไหมล่ะ
ไอ้ข้างหน้ามีข้างหน้ามีเดินมา
ไหน
หน้าผมมียิงกัน ยิงเสียงยิง
แต่ระวังขวานะเมื่อกี้บอกมีบ้านไหมเหรอมีบ้านขวาลงไปไหมเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ขวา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 มีตัวนะ
อุ้ยเต็มเลยเพื่อนเต็มเลย
前方に敵がいるよ。
ไหนวะเฮ้ยอยากคิวด้วยเว้ย
ไอ้ดอกเต็มอีกแล้ว
ตายครับตัวตัวนั้นตายพอดี
เฮ้ย ยังไม่ยินนะได้ยิงเลย
เอา <laughs> ให้ผมเถอะผมอยากยิง
เอ้ยยังเหลือเหลือเหลือ ของจริงเมื่อกี้เลย
<laughs> สุดยอด
ร้อย
ตายเลยเหรออุ้ยอาคิวด้วย
โอ้ยเปลี่ยนตัวเลย
เอาอยู่
อาคิวอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เอาวะ
เอาวะ
ยิงคนเดียวอะ
หัวแตกไปดิ
ต้องยิงแม่งหรอกผมอ่ะ
เหลือเหลือตัวเดียวในเมืองเนี่ย ที่ว่าตีนั้นอ่ะยังเหลือ
โบกแม่งเลย
ไอ้ใจเย็นใจเย็นยังไม่หมด มีอีกตี้อยู่
เมื่อไหร่ผมจะได้ใช้ M M ยี่สิบสี่ยิงโดนเขามั่งเนี่ยไม่เคยโดนเลย
ยังไม่ยิงเหมือนกันอ่ะยิงไม่โดน
ไม่รู้ว่ามาทำไม
ไปดีกว่า ไม่ใช่ว่ายิงไม่โดนหรอก ถ้ายิงสไนไม่ได้แดกอะไม่ทันเพื่อนอะ
เฮ้ยต้องเข้าบ้านหรือเปล่านะ
มาสิ
มันอยู่ในบ้านหลังไหนวะตัว ตัวผู้หญิงหรอกวิ่งลงไปอะ
น่าใช่
แอบ
เฮ้ยยิง flare ดีกว่าวะผมมี flare ว่ะ
ยิงเลย
ยิงมัน ยิงมันแฟร์ๆนะ
ข้างหลังเราโล่งมากเลยวะ
นี่มันเทพมือระเบิดชัดๆ <laughs> เดี๋ยวนี้เวลามาไม่อาถรรพ์อีกต่อไปใช่แล้วเราลบล้างอาถรรพ์นั้นทิ้งไปแล้ว คืออะไรไม่รู้จัก
ดูค่าตัวหนึ่งก็ยังดีเนี่ยตัวเนี้ย
มันยังไม่ยิงเลยเหรอเบอร์สี่อะ
ยังยังยัง
ไป airdrop ลงข้างหลังเราโอ้เบอร์หนึ่งยิงไปสิบกว่าตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยบ้าเหรอไม่ถึง
ป่ะ
ยี่สิบเอง
เขาแบ่งให้เปล่าแบ่งให้ผมอะนะ
<laughs>
ตัว
ตัวสุดท้ายนะเหลือ
เฮ้ยเราอย่าอย่าเพิ่งประมาทเกินไป
airdrop ของหลังเราวิ่ง
เนี่ยผมยิง airdrop ผมเนี่ยผมอยากได้ เอ ดับมากเลย
น่าจะอยู่บนเขาข้างหน้าเปล่า
ขอ ขอให้ผมได้ลั่นเอดับเถอะ
เหนือ
มันต้องโดนสัก
ไม่เห็นตัวเนี่ย
ต้องโดนสักนัด โอ้ไม่มี airdrop ให้ผมเลย อุ้ยอะไรวะ
สโมกนะสโมกไม่ใช่ระเบิดนะ
โอ้ตกใจเลย ขอบคุณครับผมมี เอ็ม เค เฮ้ยเราอยู่ในวงเว้ยว่าสวย
เนี่ยผมมันมันมันบั๊กอ่ะผมเห็นตัวดำ
แต่ผมไม่เห็นอ่ะ น่าถ้าเกิดอยู่งั้นก็รอดักตรงนั้นอ่ะ
โอเค
ๆมันบั๊กฟางอะไรใช่
เฮ้ยมีวิ่งมาพี่วิ่งมา ม้วนเออเออใช่ใช่ผมเห็นแล้วไอ้ฟางนั่นแหละฟางนั่นแหละ
อ๋อยิงทำไม
Enemies ahead!
ผมเห็นบั๊กเหมือนกันใช่ใช่ใช่ผมเห็น
ใช่ไหม
เห็นเห็น
อยู่เมื่อกี้
ว่ามันบั๊กอ่ะ
มันเปิดโปรแบบนี้เราเนี่ยทีมเราเนี่ย
มันน่าอยู่ข้างล่างเราแล้วแหละ ที่เหลือเยอะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ดูฝั่ง เออใช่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 
วิ่งแต่นี้แล้วเนี่ย แต่นี้ แล้ว
Watch out!
ๆวิ่งไปไหน
ผมไม่เห็นแล้ววะแม่งไกลจัดอะ
หลังฟางเหรอ
ใช่ใช่หลังฟางอ่ะเห็นเห็นอยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้วิ่งแล้ว
ลองดูฝั่งขวากันด้วยนะระวังนะ
มันต้องเข้าวง
ต้องมาสิคะ
ก็มาสิค่ะ อย่าไปกลัวค่ะ ไปวิ่งมาแล้ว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 มานี้แถวเนี้ย
นี่เนี่ยวิ่งวิ่งเห็นไหมเห็นไหม
Enemies ahead!
อยู่ไหม
เห็นป่ะ
前方に敵がいるよ。
เห็นป่ะนอนอยู่อ่ะ
前方に敵がいるよ。
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใกล้เลย
Watch out!
แม่งผมเก็บแล้ว
ยิงมั่วไปเรื่อยผมอะตอนเนี้ย
อยู่รถแต่มันมันเอารถมา
前方に敵がいるよ。
ผมดักหลังให้
ตรงนี้ไปยังครับตรงนี้ไป ยัง
Watch out!
เนาะ
ดูดูดูเอาเอาใกล้ก็เอาก่อนเนี่ยเราจะเอาไง
前方に敵がいるよ。
เอ็งดูขวาไป เดี๋ยวผมดูมุมมุมมุมบนกว้างไง
ปาปายัดผมยัดนะสอนหน่อย
ยัดเลยเหรอมุมเราดีแล้วนะ เอาจริงเหรอ
จัดไปครับ ตัวไปตัวตุนให้
มีโน่นนะ
เอาแล้ว
แป๊บนึงนะผมยิงตัวไกลอยู่นะ
แต่มันขี่รถมันขี่รถ
前方に敵がいるよ。
ขี่รถหัวแตกหัวแตกแล้ว
ขี่รถไปทางไหนอะ สุดยอด
จัด
วางวางโดนวางโดน
ยิงมัน ขวามา
สามตัวเพื่อน
เฮ้ยมันโดนวงเฉยอะเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
มาร์คให้หน่อยดิ
ไม่เห็นแล้วครับตอนนี้ไม่เอ้ยใกล้ๆเรา
โอ้โหคือไม่โดน
ข้างล่างเรา
อยู่ข้างหน้าข้างหน้าผมหน้าผม
หนึ่งผมปั๊ม
หน้าเบอร์สองอ่ะเห็นป่ะ
ขอตัวสุดท้าย
ผมไม่ต้องฆ่าใครผมไม่ต้องกินไก่